สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องเอเซียทอโต้อีกเช่นเคยนะ รถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะคะ น่าใช้มากๆเลยสำหรับคันนี้บอกเลยว่าภายในสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ พี่ๆบอกเลยว่าเข้าศูนย์ maintenance ทุกระยะทุก หมื่น กิโลเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนที่สุดเลยนะคะ สามารถใช้ขับได้ยาวๆเลยพี่ๆขับขับในเมืองก็แบบชิลๆนะขับออกต่างจังหวัดนี่โหสบายเลยนะคะพี่ๆนะและใช้ได้ทนมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Altis รู้ๆกันอยู่นะคะพี่ๆและที่สำคัญไม่ใช่แท็กซี่ไม่ติดแก๊สแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นโฉม All New ด้วยนะคะ ตัว หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูออปชันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนเทาได้ดีมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ รัดด้วยยาง Firestone แบบนี้เลยนะคะ ขอบ สิบหก นิ้วนะคะ บอกเลยสภาพยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อของเขาไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆแน่นอน ในส่วนของบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลย บอกเลยว่าสภาพสวยสภาพเกรด เอ พร้อมใช้พร้อมขับแน่นอน กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นสีบรอนเทาแบบนี้เลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกได้เป็นกระจกแท้นะคะโตโยต้าทุกบาน ติดฟิล์มมาให้รอบคันแบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูนะในส่วนของ ด้านในนะคะ ด้านในจะได้เป็นโทนสีเบจแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าเรียบหรูมีสไตล์มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว สภาพภายในคือสวยนะคะ พี่ๆสภาพสวยเกรด A สุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดหนึ่ง อ่ะแกะโครงสร้างให้ดูเลยนะคะ พี่ๆนี่เห็นชัดไหมคะสำหรับตัวเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะเรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาบอกเลยโอ้โห รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้แน่นอน อ่ะให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวนงตัวน็อตเลยสภาพเดิมทุกอย่างเลยนะคะนี่ น็อตเดิมนะคะ ทุกจุดเลยไม่มีรอยขันรอยแงะรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆเลยแผ่นเพจนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตรงรุ่นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้แน่นอน เดี๋ยวพาชมนะในส่วนของห้องผู้โดยสารก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีเบจเช่นเดียวกันโหภายในเรียบหรูดูโก้มากนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ ได้เป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีย่นไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ เลยนะคะ เบาะตอนที่สองก็คือกว้างมากๆนะคะ ด้านหลังสามารถนั่งได้หลายคนทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราแกะโครงสร้างให้ดูต่อเลยนะคะ พี่ๆนะ โครงสร้างนะคะ เราพาดูแบบละเอียดละเอียดแน่นอนนะคะ นี่เรารีวิวให้ดูเลยนะคะโหแกะยากมากนะคะ นี่ พี่ๆดูเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ ขออภัยกล้องเบลอร์นะคะ นี่เรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะคะ พี่ๆรถเรานะคะ คัดมาแต่เฉพาะเกรด A เท่านั้นนะคะ รับประกันเลยเกรด B เกรด C เราไม่รับเข้ามาแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับเราไปนะคะ เรามี warranty หลังการขายให้แน่นอนสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สอง จุดนะคะ โลโก้ได้เป็นโลโก้โครเมียมแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวพาดูนะคะ ด้านหลังของเขากันเลย ในส่วนของห้องเก็บของนะคะ ก็สามารถกดจากรีโมทได้แบบนี้เลยนะคะ อ่าสะดวกสบายมากๆเลยนะ นี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้หลายใบเลย บอกเลยนะคะโตโยต้าเป็นรถที่ อึดถึกทนนะคะ แล้วก็พื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้างก่อนเลยพี่ๆค่ะ โครงสร้างของเขานะคะ นี่แหวกให้ดูเลย อ่า ตัวนงตัวน็อตนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะ นี่น็อตเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ พี่ๆไม่มีรอยขันรอยแงะ รอยแกะใด ๆนะคะ สภาพฟูกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ sealer เดิมๆทั้งหมดนะคะสำหรับคันนี้ ไม่มีร่องรอยขันรอยแงะใด ๆ เลยนะคะ สภาพเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาดูนะในส่วนของ ตัวยางอะไหล่เราก็มีมาให้นะคะ แม่ลงแม่แรงมีให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะรถเราไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆทั้งหมดเลย บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะ ตัวลงตัวล้อไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทหรือว่าชนหรือว่าแถข้างใด ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูออปชันนะคะ ฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะพี่ๆนี่ด้านในนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ กุญแจก็ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ แผงกั้นประตูก็ได้เป็นระบบ central lock แบบนี้เลยนะคะ กุญแจของเขาก็จะได้เป็น smart keyless นะคะ แล้วก็ปุ่มของเขาก็จะได้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ อ่านี่ ปุ่ม push start แบบนี้เลย พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็ตัวเลขไมล์ของเขาวิ่งไปแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้เลย ในส่วนของจอวิทยุของเขาก็ได้จอเดิมโรงงานเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังเพลงวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เสียบใส่แผ่นซีดีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และก็ในส่วนของแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะอ่าอุณหภูมิก็จะแสดงผลผ่านหน้าจอนะคะดิจิตอลแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขาก็จะได้เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ มีโหมดกันล้อลื่นไถลมาให้ครบเลยนะคะสำหรับเกียร์นะคะก็ลื่นๆประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนี้เข้าเกียร์ไม่สะดุดเลยนะคะอ่ะบอกเลยว่าฟังก์ชันครบครันนะคะ และด้านในก็สวยจริงๆนะคะ พี่ๆขาหนูยังชอบเลยนะ ด้านในบอกเลยนะคะว่าสีสวยนะคะ ตัวเบาะก็คือใหม่มากๆนะคะ พี่ๆผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆทีเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ซื้อไปพร้อมใช้ยาวๆแน่นอนอ่ะพี่ๆขาและที่สำคัญไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย สำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยซีซี เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่คันหน้าของเขากันเลยนะคะคันหน้านะคะไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุใดๆเลยนะคะ เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆไม่เคยถูกแกะถูกเปลี่ยนฝาเดิมนะคะ มีปั๊มโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ แสดงว่าได้ฝาเดิมจากโรงงานแน่นอนไม่เคยถูกแกะถูกขันใดๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบเลย สติกเกอร์มอกข้อควรระวังนะคะ มีมาให้ได้ใช้ครบเลยนะคะซีลลง sealer เดิมๆทั้งหมดนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการแงะใด ๆ เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องก็เดิมๆทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราทำสปาให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เดี๋ยวเราก็ดูแลให้เช่นเดียวกันนะคะ และคันนี้ก็ยังได้ระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ ราคาค่าตัว สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ พีพีเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลย หากใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามทักแชท inbox เข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ